ความใฝ่ฝันของการทำรถแคมป์ผมเนี่ยมันมีความฝันเนี่ยมาหลายปีมาก ซึ่งผมเองก็ได้ดูรีวิวของเพจต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเอารถตู้มาทำรถปิกอัพมาทำหรือว่ารถ6ล้อมาทำซึ่งผมเองก็ลองดูว่ารถประเภทไหนที่มันเหมาะสมกับผม ซึ่งตัวนี้ผมก็เน้นว่าเราใช้งานด้วยทำจริง ใช้จริงแล้วก็ save ราคาค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับซึ่งผมเองก็เริ่มคิดว่าเราจะทำยังไงกับมันดีนะครับ ผมเองก็ได้ทำการออกแบบตู้ทึบให้เหมาะสมกับตัวรถ และก็เหมาะถึงการใช้งานของตัวรถของผมด้วยนะครับ ซึ่งผมก็ได้ข้อคิดว่า 1. เราคงไม่มี option อะไรมาก ไม่ต้องมีเฟอร์นิเจอร์อะไรมาก คือค่ำไหนนอนนั่นสามารถเปิด Open Air ก็ได้ หรือจะติดแอร์ก็ได้ ผมก็เลยทำการออกแบบให้มีการเปิดข้างของรถเพื่อรับลม และก็สามารถนอนได้ทุกสถานการณ์นะครับ รถคันนี้คือ Nissan Frontier ZD30 นะครับ เป็นรถ 4 wheel ขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ ซึ่งก็มีสมรรถนะค่อนข้างสูงอยู่แล้ว ซึ่งสามารถไป adventure ที่ใด ๆ ก็ได้นะครับ โดยที่เราก็ไม่กังวลถึงการติดหล่มมันนะครับ เข้าไปในพื้นที่คับขันก็ได้นะครับ ซึ่งรถตัวนี้ก็มีกำลังค่อนข้างสูงสูงถึง 175 แรงม้านะครับ ก่อนติดตู้ทึบคันนี้มันก็ค่อนข้างประหยัดน้ำมันในระดับหนึ่งก็คือก่อนติดตู้มาเนี่ยอยู่ประมาณ2บาท60
ของบาท60นี่คือรถเปล่าๆใช่ไหมว่าน
รถเปล่าๆครับ แต่พอใส่ตู้ก็จะอยู่ประมาณ 3 บาทนะครับ
อ๋อโอเคเฮ้ยมันหนักขนาดนั้นเลยเหรอ
หนักครับ
เพิ่มไปประมาณกี่กิโล
ทั้งหมดนี่น้ำหนักรวมแล้วนะที่ไปชั่งที่ขนส่งมาคือ
ครับ
2,200 ครับ
2,200
ครับ
เอ้ยก็ยังโอเคนะ2,200ไม่ได้ทำแหนบไม่ได้ตั้งอะไรเลยใช่ไหม
ไม่ได้ทำอะไรเลยครับเดิมๆเลยครับ
เดิมๆเลยใช่ไหม เหลือเฟือแล้ว
ครับ
แม็กอะไรพวกเนี้ย
เดิมหมด
อันนี้คือเดิมๆเลยใช่ไหม
เดิมหมดเลยครับล้อ
ไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้อะไรเลยใช่ไหมอ๋อ
ไม่ได้เปลี่ยนแค่ทำสีอย่างเดียวครับล้อเดิม
อ๋อ อ่าฮะ
ทุกอย่างเดิมหมด
ตัวนี้เป็น 4x4 ด้วย
4x4 ด้วย
นะฮะ คุณผู้ชมครับไม่ธรรมดานะฮะ 4x4 นะครับแล้วก็เป็น Frontier 4x4 นะครับจุดประสงค์นะจุดแรกเลยเนี่ยที่ผมสนใจที่สุดนี่ก็คือการใช้งบประมาณน้อยนะครับแล้วก็ท่องเที่ยวไปได้แบบโอ้โหแบบไปได้ทุกที่อ่ะคุณจะซื้อรถแพงคันละ3 ล้านกับคันละ 52,000 คุณได้วิวเดียวกัน คุณไปได้กับเหมือนกับเขาทุกที่เลยมีความสุขกว่าลงทุนถูกกว่าด้วยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าอันดับแรกเลยเนี่ยถามก่อนเลยว่าโครงตู้นี้ทำมาจากที่ไหน
สรุปว่าผมไปทำที่นรกรการช่างนะครับ
นารากร
ครับ
ครับ
ซึ่งก็ผมก็ได้ทำการออกแบบร่วมกับทางช่างของ
ครับ
นรากรนะครับว่าเราอยากได้ความรู้สึกว่ามันไม่เหมือนรถกระบะส่งของ
อือฮึ อืม
ว่าจะต้องเป็นยังไง
ครับ
นะครับแล้วก็น้ำหนักรถก็จะต้องไม่มากจนเกินไป
อือฮึ อือฮึอือฮึ
นะครับแล้วก็จะต้องมีความปลอดภัยในการนอนก็คือ
โจทย์ที่เราให้กับทางนรากรเขาไปเนี่ยเราให้เขาบอกเขาว่ายังไง
ความรู้สึกต้องไม่เหมือนตู้ทึบ
อ่า
กระบะส่งของ
อ่าฮะ
นอนแล้วรู้สึกปลอดภัย
อ่าฮะ
นะครับ
มันก็เลยตีโป่งข้างบนหัวที่
ใช
โหนกๆใช่ไหม
่ใช่ครับ
ไอเพราะว่าสี่ประตูมันมีที่นอนเยอะอยู่แล้ว
ใช่ครับ
แล้วก็อ่ะต่อไปโจทย์คืออะไรต่อ
แล้วก็คือระบายอากาศจะต้องระบายอากาศรับลมได้ทุกทิศทางเพราะเราเน้น
อ่า
อยู่กับธรรมชาติเสพติดกับธรรมชาตินะครับซึ่งทางผมก็ออกแบบว่า1หน้าต่างสามารถเปิดได้ทุกทิศทาง
ครับ ว่านเขาให้หน้าต่างมากี่บานเนี่ยเยอะมากเลยนะ
5ครับ5 บานครับ
บานใหญ่ๆนี่คือห้า
5ครับ
เล็กๆสอง
2ครับแถมติดลูกกรงให้ด้วยครับ
เนี่ยคุณผู้ชม โอ้โห
เน้นสะดวกสบายและก็ประหยัดนะครับซึ่งในการทำรถตัวนี้ผมเองก็ต้องขอบคุณนาราการช่างในระดับหนึ่งนะครับที่ ราคาทำทั้งหมดเลยทั้ง4รถตัวแหลกรถอะไรเองก็อยู่ราคาประมาณ 52,000 นะครับแล้วก็ได้ติดแอร์ กับแบตลิเธียมกับทาง Pop Camper ก็ถือว่าอยู่ในแมทที่ค่อนข้างผมรับได้นะครับซึ่งอยู่งบก็ประมาณ100,000ซึ่งผมก็มาเก็บไอ้วอลเปเปอร์นิดหน่อยเล็กๆน้อยๆสติกเกอร์นี้ก็ถือว่าเป็นงานตกแต่ง interior เล็กๆน้อยๆนะครับความใฝ่ฝันผมก็คือเราก็จะได้เอารถคันนี้ไปท่องเที่ยวตามสถานที่ต่างๆในยามวันว่างๆของเรานะครับดูการใช้ทาง นะครับซึ่งผมเองก็ทำงานอยู่ทางหลวงเองผมก็อยากจะได้นำรถตัวนี้ไปศึกษาพื้นที่ของทางหลวงเราเองว่าทางหลวงของเรามีสภาพสวยงามมีสภาพเป็นยังไงบ้างนะครับโดยการที่ใช้รถคันนี้ในการไปศึกษาเส้นทางของ ในพื้นที่รับผิดชอบของแขวงทางหลวงหรือของประเทศไทยในจุดท่องเที่ยวต่างๆนะครับซึ่งตัวนี้มันก็คือความใฝ่ฝันของผมที่จะเป็นจริงก็คือการมีรถคันนี้นะครับ ครับคือเราก็จะนั่งตรงนี้นะครับ
อ่า
เพื่อไม่ต้องไปกางไฟชีตหรืออะไรนะครับ
อ่าใช่
รับลมดูธรรมชาติได้เลยนะครับ
นี่อันนี้ถูกต้องเลยความสูงที่เราบอกเขาไปเนี่ยเราเอาความสูงเท่าไหร่
ในตรงนี้ 2.80 เมตรครับ
2.80 เมตรใช่ไหม
ก็คือเป็นความสูงไซส์มาตรฐานที่ว่าสามารถใช้ถนนหลวงได้อย่างค่อนข้างปลอดภัยและ
อืม
safety นะครับแล้วก็รถจะไม่มีการโยนตัวจนมากเกินไปนะครับแล้วก็ความสูงคือมันเหนือศีรษะเรานิดหนึ่งคือเราไม่ต้องลำบากในการที่จะต้องมุดหรือ
ครับ อ่า อ่าฮะ อ่าใช่
ก้มตัวมากเกินไปนะเหลือเฟือ
ไม่ต้องย่อไม่ต้องอะไรเลยอ่ะ
ใช่
อ่าฮะ
ครับ
แล้วแฟนเราสูงเท่าไหร่
สูง170ครับ
อ๋อก็โอเคเลยสบายสบายเลย
ใช่ครับ
นะการบิ้วภายในเนี่ยนารากรก็ทำมาให้เนี่ยเขาไม่ได้ติดไอ้นี่แผ่นเขาใช้แผ่นอะไรทำ
คือแผ่นไม้อัดสีขาวเลยครับ
เป็นไม้อัดเหรอ
ใช่ครับเป็นไม้อัดสีขาวแต่ผมอยากได้ลายหินอ่อนผมก็เลยมาติดกันเอง
เออติดอะไรลามิเนตเหรอ
ไม่ใช่ติดสติกเกอร์
อ๋อเป็นสติกเกอร์
หินอ่อน
อ่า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 
เดิมๆมันก็จะเป็นแผ่นขาวมาแล้ว
อ่าฮะ
ก็สวยอยู่แล้วนะครับที่เขาให้มาเนี่ย
อืม อืม
แต่เนื่องจากเราชอบหินอ่อนเราก็
มันเป็นคล้ายๆอะคริลิกใช่ไหมที่เขาติดมา
นี่ครับเป็นแผ่นไม้แบบนี้เลยครับ
อ๋อ
นี่แผ่นไม้แบบนี้ด้านนี้ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวนะ
ไม่ใช่นี่ติดแล้ว
เออ เป็นลามิเนตแน่เลยเนี่ย
เป็นนี่เป็นแบบนี้เลย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวพี่ขึ้นไปดูหน่อย
ข้างบนนี่ครับ
อ่าขอขึ้นไปดูหน่อย
เป็นแผ่นแบบนี้เลยครับ
อ่าโฟเมก้า
ครับเขาให้
นะครับโฟเมก้านี่ก็คือลามิเนตนี่แหละแต่ที่เขาเรียกว่าโฟเมก้าเนี่ยเพราะว่ามันเป็นชื่อยี่ห้อ
ครับ
ครับ
นี่คือเขาให้มาแบบนี้เลยแผ่นข้างบน
อ่า อือฮึ ติดแผ่นลามิเนตนะครับ
นะครับ ครับ
โอ้โห
ที่นอนก็ยาว2 เมตรสามารถพับตรงนี้ได้ด้วย
ครับ อือฮึ เออแล้วว่าทำไมเราไม่บอกเขาว่าเอาลามิเนตลายหินอ่อนเลยจบเลยนะ
อ๋อ อืม นั่นสิ
<laughs> มันเพราะมันมีลายให้เลือกเยอะมากลามิเนตอ่ะ
ใช่บังเอิญตอนนั้นก็คิดไม่ทัน
อ๋อ
ครับแต่คือตอนแรกก็พื้นขาวผมว่าก็สวยพอสักพักพอมันทำแล้วมันก็เราก็อยากทำนู่นทำนี่คือลายตอนแรกก็จะติดลายไม้มั่งลายหินอ่อนมั่ง
ใช่ ใช่ อ่า อ่า
ซึ่งสรุปแล้วว่าผมว่าลายหินอ่อนสีขาวนี่น่าจะสวยที่สุด
สวยสวย
ครับ
ลายหินอ่อนนี้มันแบบ
มันคลาสสิกที่สุดแล้ว
ใช่แต่อันเนี้ยสติกเกอร์เนี่ย วันหนึ่งมันก็ต้องไปตามอายุของมันเนาะเราก็เปลี่ยนใหม่ปิดติดใหม่ได้อีก
หลุด ใช่ครับ ติดใหม่ได้อีกครับ
ก็ใหม่
ใช่ครับก็คือบางทีเราอาจจะเบื่อลายหินอ่อนอาจจะเป็นลายไม้ลายอะไรก็ได้นะครับ
<laughs> อ่า เออใช่ใช่
หรือลายหินอ่อนดำก็ได้แล้วแต่อารมณ์ของเรานะครับ
ใช่ ใช่ใช่อ่ะตัวนี้มันเป็นอะไรฮะ
เป็น
ทำไว้ทำไมฮะ
ตรงนี้ใช่ไหมครับก็คือที่นอนเราต้องการ2
ใช่
เมตรใช่ไหมครับอันนี้ก็คือพับเผื่อเราต้องการที่จะใช้พื้นที่ได้อย่างสะดวกสบายเกิดขึ้นมันก็จะพับขึ้นแบบนี้เลย
อ่าอ่า อ๋อ โอ้ อ๋อพับไปวางไว้ตรงนู้นได้เลยจริงๆอ่ะ
ใช่พับได้เลยครับ
เออ
เพื่อว่าเราต้องการวางของอะไรตรงนี้สูงๆแต่พอเราจะนอนเราก็เพื่อความสบาย2
อ่าฮะอ่าฮะ
เมตรเราต้องมีตัวนี้
ครับ อ่า
นะครับดึงมา
อ่า
ครับ แล้วก็จะมีหน้าต่างตรงนี้ให้พร้อมลูกกรง
ครับ อ่า เออเฮ้ยเดี๋ยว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 แปลกเพิ่งเห็นคันนี้คันแรกเป็นลูกกรงเลยอ่ะคุณผู้ชม ทำไมถึงทำเป็นลูกกรงเลย
คือเราก็ต้องการความปลอดภัยครับ
safety อะ อ๋อ
ในระดับหนึ่งเลยแล้วเราก็เปิดหน้าต่างรับลมได้แม้เราจะได้เปิดหน้าต่างรับลมว่า
ครับ อ่าฮะ อ่าฮะเออเออ
ยังไงแล้วก็มีความปลอดภัยที่เราใช้งานนะครับ
อ่าฮะ กว้างคูณยาวเท่าไหร่
ตัวนี้ใช่ไหม
หน้าต่างไม่ใช่หน้าต่าง
หน้าต่างคือ60 คูณ 80เฮ้ยไม่ใช่ขอโทษทีนะครับ
อ๋อ ไม่เป็นไรฮะ
40 คูณ 80ครับ
สี่สิบ
คือสูง
สี่สิบเซนเหรอ
ครับสูง40กว้างอ่ะกว้าง40
จริงเหรอไม่ใช่ละ
เดี๋ยวลองตะเทปวัดมาวัดดู
ไม่ใช่ละ <laughs> เออ
ไอ้ตัวนี้อาจจะคลาดเคลื่อน
มันน่าพี่น่าจะมากน่าจะมากกว่านั้น เพราะใหญ่ใหญ่มากกว้างมาก
50ครับ
เออ
50คูณ80
เออนั่นแหละนั่นแหละโอ้โห
ครับ
มันสุดยอดจริงๆคุณผู้ชมครับ
ติดแอร์นี่ผมก็ติดที่ Pop Camper นะครับซึ่ง
อ่าฮะ
ผมก็ได้ดูรีวิวของ Pop Camper แล้วคือหนึ่งมันก็เป็นราคาที่เรายอมรับได้นะครับ
ครับ ครับ
ผมก็เลือกใช้แบตที่ 280 แอมป์นะครับ
อันนั้นแบตเตอรี่
แบตเตอรี่ครับ
280 แอมป์24 โวลต์
ใช่ครับ
24 โวลต์280 แอมป์แล้วก็แอร์ยี่ห้อเลย
แอร์ยี่ห้อ
ยี่ฟู่หรือดีฟู่นี่แหละ
ประมาณนั้นนะครับที่
<laughs> สองยี่ห้อนี่แหละ
ก็คือมาพร้อมกับแพ็กเกจของ Pop Camper เลย
เหรอ
ครับซึ่งไอตัวคอยล์ร้อนก็อยู่แทนยางอะไหล่นะครับ
อ๋อ
ข้างล่าง นะครับ
อ่าฮะ
ซึ่งผมก็เน้นว่าเราอเนกประสงค์
อือฮึไม่ใช่ยี่ฟู่แล้วอย่างนั้นอันนี้ไม่ใช่ยี่ฟู่แล้วถ้าเกิดมันแยกคอยล์ร้อนกับแยกเพราะว่าถ้าเป็นยี่ฟู่เนี่ยมันจะเป็นคอยล์ร้อนกับ คอยล์เย็นจะอยู่ด้วยกันเลยคล้ายๆกับไฮเออร์ของผมอะ
อ๋อ อ๋อ
จะเป็นลักษณะแบบนั้นจะอยู่รวมกัน
อ๋ออันนี้มันแยกมาเลยครับ
ใช่อันนี้มันแยกชิ้นมาละ
ครับ
ครับผม อ่ะโอเคก็ แบตเตอรี่แบตเตอรี่อยู่ตรงนี้แล้ว
แบบนี้
ฮะคุณผู้ชม280เนาะ
ครับ
ครับผมเป็น24 โวลต์นะฮะ Pop Camper นะครับ อินเวอร์เตอร์ 5,000 วัตต์นะครับตัวนี้ก็เป็น pure sine wave ตัวนี้มันมีบันไดด้วยใช่ไหมมี rack หลังคา
มีบันได มีด้วยครับเป็นข้างบนนี่ตีแผ่นเลยอ่ะ
อ๋อ
พร้อมกางแคมป์ไอ้กางไอ้เต็นท์
เอาเต็นท์ขึ้นไปกลาง
ใช่ครับ
นอนได้
นอนได้เลยครับ
เออโหนะฮะก็ ปิดลงมาว่านปิดหน้าต่างลงมาให้พี่ดูหน่อยสิ มันจะมีเชือกแบบนี้ใช่ไหม
ใช่
อ่าฮะ
ไว้ดึงมันสูงอะ
อ่าฮะ ประมาณนี้นะฮะคุณผู้ชมครับ นะครับแล้วหน้าต่างก็อยู่อย่างนี้นะครับ อือฮึแล้วสติกเกอร์นี่เราไปติดเพิ่มเองใช่ไหม
สติกเกอร์ตัวนี้ผมติดขึ้นเองครับ
อือฮึ ตู้สีทองของตู้เนี่ยกับตัวรถเนี่ยรถนี่เป็นสีทองอยู่แล้ว
อยู่แล้วครับ
นะเราก็สั่งเอาตู้
เอาให้มันใกล้เคียงกับรถเลย
ใกล้เคียงกันนะฮะอาจจะสีเข้มกว่าสักนิดนึงนะครับแต่ก็โอเคอยู่
ใช่ครับ ตัวตู้52,000ครับ
เขาทำเท่าไหร่นานไหม
2 อาทิตย์ได้ครับ
2 อาทิตย์นะ
ใช่ครับ
เออโหมันสวยสวยลงตัวมากๆเลยนะฮะคุณผู้ชมดูสิ
มีหน้าต่างด้วย
จมูกนะ <laughs> เรียกมันว่าจมูก
จมูก ในการออกแบบตู้ตัวนี้นะครับผมออกแบบคือผมเน้นว่าอยากให้มีความรู้สึกเหมือนกระบะส่งของนะครับออกแบบยังไงก็ได้ให้ไม่เหมือนกระบะส่งของแล้วก็รู้สึกมีความสวยงามเหมาะสมกับรถแล้วก็มี การระบายอากาศที่ค่อนข้างดีในตัวรถนะครับในตัวนี้นะครับแล้วก็การภายในเนี่ยผมก็เน้นว่าอาศัยเรียบง่าย maintenance ง่ายสามารถปลดหรือทำการใดๆที่ซ่อมแซมหรือ maintenance ก็ง่ายนะครับก็คือเราก็มีแค่ติดวอลเปเปอร์อย่างเดียวกับไอตัวแผ่น ไอตัวไม้อัดนะครับโครงสร้างของมันแค่นั้นนะครับ ซึ่งถ้าไอ้พวกรถส่งของอ่ะหน้ามันจะลู่ลม
อ่า อืมอืม
มันจะมีความรู้สึกว่ามันเหมือนรถส่งของ
อ๋อตั้งขึ้นอันนี้ตั้งขึ้น
ใช่ผมเลยตั้งขึ้นเกิดขึ้นนะครับ
อ่าฮะ
ให้มันรู้สึกว่าไม่เหมือนรถส่งของนะครับก็คือเหมือนเป็นหมวกครอบมานะครับ
อ่าเออ อ๋อเออ
มันจะมีเอกลักษณ์ของตัวรถของมันเองเลยนะครับ
เออตอนที่เราไปบอกนารากรเนี่ยนารากรเขาเคยทำอยู่ใช่ไหม
คือเขาเคยทำคล้ายๆนะครับแต่ผมบอกว่าผมอยากได้แบบลักษณะแบบนี้เลย
อ่าคล้ายๆอือฮึ
นะครับทรงหน้าต่างอะไรแบบนี้ คือผมจะเป็นคนออกแบบเองก็คือ
อ่า
ข้างบนให้มีหน้าต่างมีจมูกของรถ
ครับ ครับ
เพื่อจะได้รับลมทุกทิศทางเกิดขึ้นนะครับ
อืมอืม
ซึ่งณตอนนี้ฝนก็ตกเราก็ไม่ต้องเปียกกับฝน
อ่าใช่
นะครับ
ครับแล้วทีนี้เดี๋ยวสอบถามนิดนึงตัวสติกเกอร์เนี่ยเรามา
ก็
ทำทีหลังใช่ไหม
ทำที่หลังครับ
ทำเองให้ใครทำให้
คือจริงๆก็คือตรงนี้ก็ต้องขอบคุณน้องที่ทำงานช่วยติดให้นะครับ
อืม
ก็คือรวมค่าติดตั้งแล้วก็ประมาณ 4,000 ค่าของด้วยนะ
สติกเกอร์กับด้วยแล้วก็
ค่าแรงด้วยนะครับ
ค่าแรงด้วยนะ4,000 บาท
ใช่ครับ
อืมติดสวยนะไม่ธรรมดานะหรือว่าพื้นมันเรียบก็ไม่รู้
คือเขาเก็บรายละเอียดให้ด้วยคือเก็บซิลิโคนให้ด้วยนะครับรวมหมดแล้วนะครับ
เออ อ๋อเอออ๋อพอติดสติกเกอร์เสร็จก็เอาซิลิโคนป้าย
ด้วยครับ
ตามมุมใช่ไหม
ใช่ครับ
เออมันจะได้
ก็คือเขาก็จะเก็บละเอียดเลยในระดับหนึ่ง
เออ อืมอืม
เท่าที่ทำได้นะครับ
อืมมันประหยัดแล้วมันใช้งานได้จริงอ่ะว่านไอ้ตัวนี้ไม่ได้เจาะไปใช่ไหม
อันนี้ไม่เจาะครับอันนี้เป็น หน้าต่างเฉย
เวลามองทางหลังจะได้มองเห็นใช่ไหม
ๆด้วยครับก็คือ
เวลาขับรถมองเห็นไหม
เห็นครับก็คือเอาผ้าม่านข้างหลังลงครับก็จะเห็นทะลุหลังเลยก็คือ
อ๋อ เออเออ
เราก็จะเน้นว่าเราใช้งานในชีวิตประจำวันได้ด้วยนะครับก็คือมันก็จะมองหน้าต่างข้างหลังเห็นด้วยนะครับ
เออเออ อืมอืมอืม
ก็คือไม่ได้ปิดอะไร
อืม
นะครับ
feeling ในการนอนเป็นยังไงบ้างฮะ
feeling ในการนอนก็ ความรู้สึกเหมือนนอนที่บ้านเลยครับแต่ข้อดีคืออากาศธรรมชาติ
อ่า เออ
เรามันระบายอากาศดีมันเข้าทุกทิศทางสิ่งที่เราไปทำนะครับ
อ่าฮะ
สิ่งที่เราไปอยู่ตรงนั้นนะครับเราก็ได้รับธรรมชาติอย่างเช่นตรงเนี้ยบรรยากาศที่ลานโล่งๆ
อืม อืม
นี่ฝนตกๆเราก็มานั่งโดยเราไม่ต้องเปียกฝน
ครับ ครับ ครับ
เกิดขึ้นเราอยากเคลื่อนที่เราก็เคลื่อนง่ายเราแค่ปิดตู้เราก็เดินทางได้เลยนะครับ
ครับ อืมอืม หน้าต่างฝั่งนั้นที่เราไม่ทำเป็นบานเปิดแบบเนี้ยทำไมเราถึงทำ
คือบานเปิดอย่างนี้ผมก็พูดตรงๆก็คือผมกังวลเรื่องความ safety
อ่า
นะครับคือถ้าเกิดผมนั่งข้างหลังเนี่ยผมก็อยากจะรู้สึกปลอดภัย
ครับ
และอย่างผมก็มองว่ามันเกินความจำเป็นนะครับซึ่งหน้าต่างข้างหลังมันก็จะเป็น
ครับ
หน้าต่างอยู่แล้ว
อ่า
ผมก็เลยไม่อยากเปิดข้าง
อ๋อ
ครับก็คือไม่เปิดเป็นบานนะครับแต่มันมีหน้าต่าง
อือฮึ ครับ ครับ
สามารถระบายลมได้
อืม
นะครับผมก็เลยไม่เห็นความจำเป็นที่ว่าเราจะต้องเปิดอีกข้างหนึ่งนะครับ
อ๋อ
ประมาณนี้อีกเหตุผลหนึ่งก็เน้นความประหยัด save cost ด้วยนะครับเราก็ดูว่าความจำเป็นที่เราใช้กิจวัตรประจำวันและสไตล์ในชีวิตเราเป็นยังไงเราก็คงจะนั่งแค่ฝั่งเดียว
อ๋อ อืม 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 อืม
นะครับซึ่งฝั่งนี้ก็เป็นหน้าต่างก็น่าจะเพียงพอแล้ว
ครับ
นะครับการใช้งานนะครับ
อืมอืม ที่นอนด้านบนเนี่ยก็คือมันเป็นลานโล่งๆมันเป็นลานพื้นโล่งๆมาเลยใช่ไหม
พื้นโล่งๆมาเลยครับ
เราก็มาหาท็อปอะไรพวกนี้มาวาง
หาฟูกหาอะไร ใช่ครับ
แล้วแต่ใครอยากจะเอาเนอะ
ใครอยากจะทำยังไงจะเบาะเอยเบาะหนังเบาะฟูกหรือผ้าพรมปูก็ได้เลยครับ
เออ ที่ นอนได้หมดเลย <laughs>
ได้หมดเลยครับซึ่งมันก็นอนได้ประมาณ2คนนะครับ
เออเออเออ
สบายๆเพราะว่าความยาวมันก็2เมตร
ครับ ครับ
นะครับ
ครับ
ความกว้างก็เมตร60
ครับ
ก็ถือว่านอนได้สบายๆเลย
อย่างที่เห็นคันอื่นเขาติด LED เส้นวนรอบรถรอบภายในอย่างเงี้ยเราทำไมไม่ทำแบบนั้น
คือผมเน้นสไตล์แบบเราอยู่กับธรรมชาติ
อ่า
นะครับเราก็จะเน้นอะไรที่ธรรมชาติก็คือไอ้ตัวเนี้ยก็คือเป็นใช้แบตชาร์จ
อ่า
เราก็ชาร์จมันไปแต่ตัวนี้ใช้กับไอ้แบตลิเธียมเกิดขึ้นนะครับ
ครับ ครับ อ่าฮะอ่า
ในตัวนี้ก็คือตัวนี้เผื่อเราออกไปเข้าห้องน้ำ
อ่าฮะ อ่า
อะไรเราก็สามารถถือไปได้เลยนะครับ
ครับ ครับ
ส่วนตัวนี้ก็จะติดอยู่ในรถเลย
อ่าฮะ
นะครับเปิดปิดก็อยู่ตรงนี้
อ่าว่านแล้วอย่างนี้เนี่ยพี่ถามนิดนึงแบตเตอรี่เนี่ยมันจะอยู่ได้เป็นสัปดาห์เลยมั้งเนี่ย
เกิดขึ้น คือถ้าเราไม่เปิดแอร์ผมว่าน่าจะเป็นสัปดาห์เพราะว่าเปิดแค่ไฟตรงนี้กับพัดลมเพราะว่าถ้าอากาศมันดีๆอยู่แล้วเนี่ยตอนนี้ผมก็เปิดพัดลมอยู่
เออ เออ ใช่ครับ
มันก็คงจะไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ใช่
ครับ
เพราะว่าแบต280เนี่ยแล้ว24ด้วยเนี่ยแล้วแอร์ ตัวกินกินเลยคือที่ใช้ไฟมากที่สุดก็คือตัวนี้
ถูกต้องครับ
เออแล้วนอกนั้นก็อาจจะมีกระทะเตาอะไรพวกนี้กาน้ำอะไรพวกนี้เออ
ประมาณนั้นครับ ซึ่งผมเองก็ไม่ได้เอาไมโครเวฟมาลงซึ่งผมเองก็มองว่าในตัวผมอะไปเที่ยวไหนผมก็น่าจะไปกินอัตลักษณ์หรือกินวัฒนธรรมของที่นั่นนะครับไปดูว่าเขาทำอาหารอะไรยังไงนะครับ
อ่า อ๋อ อือฮึอือฮึอือฮึ
ผมก็เลยเน้นว่าเราคงไม่ทำอาหารอะไรมากนะครับก็คงไป
อือฮึอือฮึ
หาอะไรกินแถวๆนั้นนะครับก็คือจะอยู่กับธรรมชาติให้มากที่สุดแต่ก็คงมีพวกเตาแก๊สกระป๋องอะไรติดไปบ้างไว้ชงกาแฟนะครับเน้นเสพติดกับธรรมชาตินะครับ
อืม เออ ครับ อือฮึ เอออ่า อ๋อ อ่าฮะอ่าฮะ อีกอย่างหนึ่งที่อยากถาม ม่านใครคิดเนี่ยฝีมือใครเป็นคนไอเดียของใครฮะ
ม่านจริงๆนี่ก็คือมันคือปลอกหมอน
เออโอ้ <laughs> อ๋อ
มันคือแต่มันเป็นลายหินอ่อนเข้ากับตัวรถ
เออ เออ
ซึ่งผ้าม่านลายหินอ่อนมันไม่มีมันมีแต่ปลอกหมอนลายหินอ่อน
มันมีสอง section นะ เออมีสีดำขาวกับสีเขียวแล้วก็สีม่วง
ครับ
ด้านบนนั่นจะ น่าจะเป็นแฟนเราหรือเปล่าออกแบบด้านบน
ประมาณนั้นครับ
<laughs> ประมาณนั้นนะเออ
ใช่ครับ
แล้วด้านนี้ก็เอาแบบทำแบบง่ายๆอ่ะพูดง่ายๆคุณผู้ชมฮะง่ายๆแล้วก็ประหยัดประหยัดอ่ะ พูดง่ายๆเลยว่า ใช้งบประมาณค่อนข้างถูก
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็แต่อย่างที่บอกครับถูกแล้วเราได้เที่ยวเหมือนกับคนที่เขาแพงๆอ่ะ มันเป็นอะไรที่แบบ ถูกใจนะถูกใจผมมากๆเลย ถ้าเกิดใครที่อยากจะทำตามแบบนี้เขาต้องเริ่มจากตรงไหนก่อน
อันดับแรกก็ต้องพูดตามความจริงต้องมีรถ
มีรถก่อน
ถ้าเรามีรถแล้วเนี่ยเราก็ต้องออกแบบ รถของเราให้เหมาะสมกับกิจวัตรและความจำเป็นที่เราต้องใช้
อืม
ในการที่เราจะออกทริปหรือออกแคมปิ้งนั้นๆนะครับ
ครับ อือฮึอือฮึ
แล้วก็ ปัจจัยที่2 cost ก็คือ budget หรืองบประมาณที่เราจะต้องใช้
อืม อือฮึ
คือ1เราอาจจะลงทุนมาก over action ไปเนี่ย
อือฮึ
มันก็คงจะไม่เหมาะสำหรับตัวเรานะครับซึ่งผมก็เน้นว่าราคาจะต้องไม่แรง
อือฮึ อือฮึอือฮึ อือฮึ
เป็นราคาที่คนทุกคนสามารถจับต้องได้
อือฮึ
นะครับเราอาจจะไปอยู่ตรงไหนนู่นนี่นั่นไหนหรือทำตรงไหน
ครับ อือฮึ
นะครับสามารถ ออกแบบกิจกรรมได้ด้วยที่
อือฮึ
เรา control สิ่งที่เราต้องการ budget ที่เราต้องการนะครับก็เลยมันเลยออกมาเป็นในรูปแบบนี้นะครับ
อือฮึ อืม อือฮึ อื มเออน้ำเราใช้ยังไงเอาถังน้ำไป
น้ำ ถังน้ำไปแต่จริงๆมันก็มีไอ้ตัวนี้ครับ ฝักบัวแบต
อ่า
มันก็จะมีฝักบัวแบตติดมาด้วย
ครับ อันนี้เวลาไว้อาบใช่ไหม
เรา ไว้อาบเพราะว่าตรงนี้เราสร้างห้องน้ำแต่ตอนนี้ยังไม่มีผ้าใบ
เออ อ๋อ อ๋ออ๋อมันมีเดี๋ยวนะเดี๋ยวมาดูมาดู
ครับ ครับ
อยากเห็นจริงๆฮะคุณผู้ชมครับ
คือตรงนี้เราสามารถเอาไอ้ผ้าใบมาคลุมเป็นห้องน้ำมันยืดเข้ายืดออกได้ตรงนี้
นี่ มันสูงขนาดนี้เราต้องใช้เก้าอี้ใช่ไหม
ต้องใช้ครับก็ประมาณนี้เดี๋ยวผมทำให้ดูเป็นตัวอย่าง
อ่าฮะ ครับอ่าฮะ
ก็คือ เราสามารถ รูดเข้ารูดออกแบบนี้ได้
ผ้าที่คลุมเต็นท์อ่ะเราจะไปเกี่ยว กับตะขออย่างนั้นยังไงฮะ
ก็อาจจะเป็นแบบไอ้หูช้างเกี่ยวไว้นะครับ
อ่า อ๋อ
ประมาณนี้แล้วเราก็ดึงเข้าดึงออกแล้วก็พอเราไม่ใช้เราก็ม้วนเข้าไปในนี้นะครับที่ผมออกแบบไว้นะครับ
เออ โอ้ย
เนี่ยมันก็จะง่ายต่อการที่เราจะใช้แล้วก็
ง่ายง่ายง่ายแล้วเราล็อกได้ยังไงฮะ
ล็อกด้วยหางปลาเนี่ยครับ
อ๋อมีหางปลาล็อกให้ด้วย
มีหางปลาล็อกนี่ไว้
ครับ อือฮึ
กันมันหลุด
อือฮึ
ก็คือมีหางปลาอยู่2ด้านที่ผมทำไว้
ครับ อือฮึ
safety คือเราไปไหนเราก็จะสามารถอาบน้ำ
ครับ
ข้างรถได้เลย
อ่าฮะผ้าที่ยาว2 เมตร3 เมตร2 เมตรมั้ง
ก็น่าจะต้อง2 เมตร 80เท่าตัวรถเลยนะครับ
<laughs> ใช่ไหม
น่าจะต้องใช้3
ใช่เพราะ
เมตร
ใช่เพราะมันสูงมากไง
ใช่ครับ
เออสูงมาก
ความรู้สึกก็คือผมทำงานอยู่ทางหลวงกรมทางหลวง
ครับ ครับ
ผมก็มีความประทับใจในเส้นทางของกรมทางหลวง
อ่าฮะ
การที่ผมเอารถคันนี้
ครับ
ซึ่งผมเป็นคนทำถนนเอง
ครับ
โดยใช้รถที่ผมสร้างขึ้นเองวิ่งบนถนนทางหลวงของเราเอง
ครับ อ่าฮะ
แล้วก็ได้ศึกษาเส้นทางตามธรรมชาติของเส้นทางของทางหลวงเอง
ครับ
มันคือความประทับใจของผู้ที่ทำทางด้วยแล้วก็ได้ทำรถ
อือฮะ อือฮึ
ที่วิ่งบนทางหลวงที่เราทำเองนะครับผมก็มีความภูมิใจในตรงนี้นะสุดท้ายนี้ผมก็ขอฝากว่าเราทำตามความฝันเราได้โดยที่เราไม่กระทบถึงเงินในกระเป๋าของเรานะครับเราสามารถใช้ชีวิตแบบอิสระนะครับแล้วก็รถจะต้องตอบโจทย์ในสิ่งที่เราใช้นะครับนี่คือความใฝ่ฝันของการทำ
ครับครับ
camper นะครับ
ขอบคุณน้องว่านมากๆเลยนะครับไปเจอรถคันนี้ที่ไหน เข้ามาทักทายเข้ามาพูดคุยกับน้องว่านได้เลย
ยินดีครับ
นะครับคลิปนี้ก็คงจะต้องมาลาคุณผู้ชมเพียงเท่านี้ก่อนนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ